ร้านลับร้านลับ ของอร่อยเมืองชล ประสิทธิ์โภชนาเลย
อยากลอง ลืมไปว่ามันทะเลมันมีหอย เชลล์เยอะมาก กะเพรา อันนี้ผัดพริกเกลือ
ถ่ายรูปยัง อยากแกล้งทำมา
น้ำปลาพริกข้นน่ากินจังเลยดูดิ
อร่อยไหม
อืมอร่อย เขาผัดเนยด้วยนะเนี่ยเหรอ ชอบกินเนย
เป็นไงเยี่ยมไหม
เยี่ยมมากจ้า
ความฉ่ำฉ่ำฉ่ำ ตึ๊ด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 อืมไข่เจียว
อืมทำแห้งนะ ครับ
อืม หมูหมึกสดมากเลย
ไปกิน
หกโมงครึ่ง
อืมซีอิ๊ว
หกสี่
มีกลิ่นกระทะไหม้ด้วย น่ากินจังเลย
ขอบคุณค่ะ อืมอร่อย ไม่ต้องปรุงก็อร่อย
ร้านประสิทธิ์โภชนาจะตั้งอยู่ในตัวเมืองชลบุรี search Google ได้เลยจ้า รับรองความอร่อย แต่ที่จอดรถอาจจะหายากหน่อยนะ